นุตตรังอภิสัมโพธิ สัมพุชิตวาตถาคโต ปะทมังยังเทเส สิ ธัมมจักกังอนุตรัง สัมมเทวะปะวัตเตนตุ โลเกอปติวัน ติยัง ยะถาคาตาอุโภ อันตัง ปฏิปติจะมัน ชิมา จตุสวาริยสัจเจสุ วิสุทธังญาณทานสนัง เทสิตังธัมมราเช นะ สัมมาสัมโพ ธิกินตนัง นาเมนะวิสุตังสุตตัง ธัมมจักกัปปวัตตนัง เวยกรณปาเท นะ สัง คีตันตัม พันนา มาเส
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตาระโกภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุตามันเตสิกเวเมภิกเวอันตาปะปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังคาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนธัมโมโกตุชนิโกอนริโยอนัตตสันหิโตโย จายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนัริโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตตาตราภินันทินีสายทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสาโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมัน โตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเตอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิกขเวปุเตอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวารสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเก
นี่คือส่วนที่เป็นหัวใจและเรื่องราวของ พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พูดถึงเรื่องราวโดยรวม หากเราจะสงเคราะห์เรื่องนี้เข้าไปในเรื่องของการทำคอนเทนต์ของท่านทั้งหลายที่การเขียนหนังสือก็ดีการทำภาพยนตร์ก็ดีส่วนนี้จะถูกจัดเข้าไปในส่วนของ story plot story plot ก็คือพูดถึงเรื่องราวรวมๆว่าเป็นแบบนี้เราเรียกว่าโครงสร้าง ดังนั้นในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหากท่านจะเรียนหรือศึกษาท่านก็ต้องสามารถทำความเข้าใจกับโครงสร้างของ พระคาถาหรือบทสวดเสียก่อนว่านี้คือโครงสร้าง โดยรวม เมื่อท่านเข้าใจโครงสร้างโดยรวมแล้วท่านทำความเข้าใจกับบทสวดนี้ซ้ำไปซ้ำมาด้วยการสวดให้เพิ่มหรือสปีดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ